ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับในวันนี้เราอยู่กับโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่จะช่วยให้การปรับแต่งเสียงนะครับของ stream ของเรานะครับการอัดเกม หรือว่าการเล่นเกมของเราเนี่ยให้ดูแบบง่ายมากๆนะครับง่ายแบบง่ายโกงนะครับซึ่งโปรแกรมที่เรากำลังจะพูดถึงนั้นมีชื่อว่า rode X UNIFY นะครับหรือว่าเราจะเรียกว่า UNIFY เฉยๆก็ได้นะครับซึ่งเจ้าโปรแกรม UNIFY ตัวนี้นะครับเป็นโปรแกรมที่สร้างมาเพื่ออุปกรณ์จากซีรีส์ rode X ในแบรนด์ Rode โดยเฉพาะนะครับซึ่งอุปกรณ์ของซีรีส์ rode X ต่างๆนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เสียงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟนนะครับหูฟังแล้วก็หลาย ๆ อย่างเลย และในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสิ่งต่างๆ ที่เจ้าโปรแกรมตัวนี้สามารถทำได้นะครับความสะดวกสบายที่เขาจะมอบให้เรารวมถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของเจ้าโปรแกรมตัวนี้กันนะครับก่อนอื่นต้องบอกเหตุผลก่อนนะครับที่ผมโหลดเจ้าตัว UNIFY ตัวนี้มาใช้นะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยเพิ่งจะได้รับไมโครโฟน xcm ห้าสิบ มานะครับซึ่งเป็นไมค์คอนเดนเซอร์คุณภาพดีจากตัว rode X นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวเนี่ยก็สามารถย้อนไปดูรีวิวที่คลิปเก่าได้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับว่าเจ้าโปรแกรมตัวนี้นะครับจะสามารถทำอะไรให้เราได้บ้างนะครับมอบความสะดวกสบายอะไรให้เราได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับเจ้าโปรแกรม UNIFY ตัวนี้สามารถกลายเป็นจุดศูนย์กลางของการปรับแต่งเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นการ stream การอัดเกม การ cast เกม หรือว่าการอัดเสียงนะครับจะสามารถทำให้เรื่องพวกนี้ง่ายดายเพียงแค่ สองสาม คลิกเท่านั้นนะครับง่ายๆก็คือเรื่องเสียงนะครับให้โปรแกรมนี้จัดการทั้งหมดได้เลย ต่อไปก็คือการปรับแต่งเสียงนะครับซึ่งการปรับแต่งเสียงหมายถึงฟิลเตอร์นั่นเองนะครับฟิลเตอร์เนี่ยก็จะเป็นฟิลเตอร์สำหรับไมโครโฟนที่เรามีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับอีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับนั่นก็คือการอัดเสียงหรือว่าฟีเจอร์ Recording นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันทีหลังว่าจะสามารถอัดแบบไหนได้บ้างนะครับปรับแต่งอะไรได้บ้างในการ Record นะครับอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับพูดได้ชื่นใจไปเลยสำหรับคนที่กะว่าจะซื้ออุปกรณ์จาก rode X หรือว่า Rode ธรรมดานะครับหรือว่ามีอุปกรณ์อยู่แล้วเนี่ยจะบอกว่าถ้าเราใช้โปรแกรม UNIFY ตัวนี้นะครับคู่กับอุปกรณ์ต่างๆที่มาจาก Rode เนี่ยเจ้าโปรแกรมตัวนี้จะกินทรัพยากรน้อยมากๆนะครับเนื่องจากว่าในอุปกรณ์ของ Rode ต่างๆเนี่ยจะมีชิปตัวหนึ่งที่สามารถทำงานร่วมกับตัวโปรแกรมตัวนี้ได้นะครับอ่าพูดแบบนี้นะหลายคนที่กำลังตัดสินใจว่าเฮ้ยแบรนด์ Rode ดีกว่า หรือว่าแบรนด์อย่างอื่นดีกว่านะครับอาจจะตัดสินใจง่ายขึ้นนะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าชื่นชอบโปรแกรมนี้นะครับก็จะสามารถใช้งานกับอุปกรณ์จาก Rode ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับหรือว่าใช้งานได้แบบเต็มประสิทธิภาพนั่นเอง และตอนนี้เราก็อยู่กับโปรแกรม UNIFY กันแล้วนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าโปรแกรมนี้นะครับไม่จำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์จาก Rode ก็สามารถใช้ได้นะครับอาจจะมีข้อจำกัดในด้านของการ setting บางอย่างนะครับเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปดูกันว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้เนี่ยมันคืออะไรวะเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนเลยแล้วกันเนาะซึ่งลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดนะครับเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยนะผมได้ทิ้งไว้ที่ description เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถคลิกลิงก์ได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะโดนไวรัสหรืออะไรนะซึ่งเลื่อนมานิดนึงนะครับเราก็จะเจอแล้วนะครับกับดาวน์โหลด UNIFY for free ทั้งหมดนี้นะครับก็คือหน้าตาของโปรแกรม rode UniFi นะครับเดี๋ยวเราจะไล่ดูไปเป็นทีละอย่างเลยแล้วกันนะครับทางซ้ายบนก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้ก็คือการ Recording นะครับบอกคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีนึงแล้วกันนะก็คือถ้าสมมติว่าเราคลิกตรงนี้นะครับปุ๊บ เราก็จะอัดเสียงได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็สามารถ mark จุดได้ด้วยนะครับ สมมุติว่าเราจะเออตรงนี้เริ่มปุ๊บเราก็ค่อย mark นี้ก็ได้นะครับ โอเค เสร็จแล้วปุ๊บเราก็กด Record อีกทีหนึ่งมันก็จะดับไปนะครับ ในส่วนของตรงกลางตรงนี้นะครับที่คุณเห็นคำว่า Stream นะครับจะเป็นคล้ายๆกับโปรไฟล์ที่ทำงานพร้อมๆกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเลือก Stream นะครับและทุกๆอย่างที่อยู่ตรงนี้นะครับ Element ทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะถูกส่งไปที่ Stream นะครับโอเค ต่อไปก็จะเป็น Headphone นะครับ Element ต่างๆที่อยู่ตรงนี้จะถูกส่งไปที่ Headphone นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะปรับอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ในส่วนของด้านขวาบนนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ ปุ่มนะครับ อันแรกก็คือ recording view นะครับ หมายถึงอะไรก็ตามที่เราเพิ่ง record เข้ามานะครับ มันจะอยู่ในหน้านี้นะครับ ถูกเก็บเอาไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนดูนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ คลิปนี้เนี่ยคือผมเพิ่ง record ไปเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเห็นธงที่ผมกดนะครับ ผมกดไป สาม ทีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของแพลตฟอร์มนะครับ จริงๆแล้วเวลาเราอัดเสียงมาแล้วนะครับ เราจะสามารถ Export ออกมาในรูปแบบอื่นๆได้หลายรูปแบบเลยนะครับ ซึ่งในแต่ละรูปแบบเนี่ยก็จะเหมาะกับต่างๆ แพลตฟอร์มไปนะครับ เช่น Spotify iTunes Himalaya นะครับ SoundCloud อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะเอาออกไปเพื่อลง iTunes โดยเฉพาะเนี่ยเราก็กด iTunes ได้เลยนะครับ เขาจะเซตให้เลยว่า เอ็ม พี สาม สี่สิบสี่ กิโลเฮิรตซ์นะครับ สองร้อยห้าสิบหก เค บี พี เอส ประมาณนี้นะครับ เวลาเราจะ Export เราก็กด Export นะครับ เราก็เลือกได้เลยเนาะ ตรงนี้เราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ต่อไปปุ่มนี้นะครับก็คือกลับไปที่เดิมนะครับ ก็คือเปลี่ยน สอง วิวนะครับ สอง มุมว่าเราจะเป็นมุม Recording นะครับ หรือว่าจะเป็นมุมของ Mixer นะครับ ในส่วนนี้เขาเรียกว่า Mixer นะครับ ต่อไปคือ Launch Windows Setting อันนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกทีนึงนะครับ อันนี้ผมมีเหตุผล ผมมีเหตุผลส่วนตัว โอเคนะ <laughs> ต่อไปด้านล่างนะครับ มันจะมีอยู่ สอง ตัวคล้ายๆกันนะครับทำหน้าที่คล้ายๆกันซ้ายกับขวา เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ในส่วนของด้านขวาก่อนละกันนะครับ ด้านขวาผมไม่ได้ใช้ เพราะว่ามันเป็นมอนิเตอร์ที่แท้จริงนะครับ ไออันซ้ายเนี่ยผมจะใช้มันเป็นมอนิเตอร์แหละ แต่ว่ามันเป็นมอนิเตอร์ที่ไม่แท้จริง เดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายว่ามันหมายความว่ายังไงนะครับ ไอมอนิเตอร์ที่แท้จริงเนี่ยคือเราจะได้ยินทุกๆเสียงเลยนะครับ รวมถึงเสียงพูดของเราด้วย ซึ่งเวลาเราเล่นเกม เวลาเราอัดเกมอะไรอย่างนี้ บางอย่างผมไม่ได้อยากได้ยินเสียงตัวเองนะครับ ผมอยากได้ยินเสียง เสียง เสียงในเกม ผมอยากได้ยินเสียงเพลงอะไรต่างๆ แต่ว่าไม่ได้อยากได้ยินเสียงตัวเองนะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราเปิดมอนิเตอร์ตัวนี้เนี่ย เราจะได้ยินทุกๆเสียงรวมถึงเสียงตัวเองด้วยนะครับ ผมก็เลยไม่เปิดนะครับ แต่สำหรับใครอยากเปิดก็เปิดได้นะครับ ได้ยินเสียงตัวเองก็ดีนะครับ บางทีก็เช็คเสียงตัวเองว่า เอ้ย มันดีหรือเปล่านะครับ เราก็สามารถบอกได้ว่า เออ จะให้เอามอนิเตอร์ตัวนี้ไปออกที่ตรงไหนนะครับ ของผมก็จะมีอยู่ สอง อันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเครื่องใครมีลำโพง หรือว่าเป็นมีหูฟังกี่ตัวนะครับ ต่อไปทางซ้ายนะครับที่ผมใช้อยู่ก็คือเป็นมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าสมมติเรากดปุ๊บ เราก็จะได้ยินเสียงทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น นะครับ ยกเว้นเสียงไมค์ของเรา ซึ่งจริงๆ มันก็มีเสียงไมค์ของเราแหละนะครับ แต่เราสามารถเลือกโปรไฟล์ได้จำที่ผมบอกได้ไหมว่า เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะฟังจากไหนนะครับ ก็คือผมจะเลือกฟังจาก headphone นะครับ หมายความว่าถ้าสมมติผมเปิดปุ่มนี้ปุ๊บนะครับ และตรงนี้เลือกเป็น headphone ผมจะได้ยินทุกๆ อย่างในหน้าโปรไฟล์ของ headphone นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ headphone นะครับ ตอนนี้ headphone จะมีแค่หน้านี้หน้าเดียวนะครับ แล้วผมเนี่ยก็ mute ไมค์ตัวเองเอาไว้ โอเค ตอนนี้คือเพื่อนๆได้ยินเสียงผม แต่ผมไม่ต้องการได้ยินเสียงตัวเอง ซึ่งผมก็ไม่ได้ยิน จบ สรุปวิธีการใช้ง่ายๆ ก็คือผมจะตั้งไว้ที่ headphone นะครับ แล้วก็ในโปรไฟล์ของ headphone เนี่ย ผมอยากได้ยินอะไรผมจะเปิดในนี้นะครับ ส่วนในโปรไฟล์ของ stream เนี่ย ถ้าสมมุติว่าผมอยากให้เพื่อนๆได้ยินอะไร ผมก็จะเปิดใน stream นะครับ ต่อไปผมคิดว่าน่าจะเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในโปรแกรม UniFi แล้วนะครับ นั่นก็คือการเพิ่มเสียงนะครับ เพิ่มมิกเซอร์ต่างๆนะครับ ซึ่งโปรแกรมเนี้ยคือมันเรียกจริงจังเลยก็คือเป็นโปรแกรมมิกเซอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราสามารถเพิ่มอะไรได้บ้างนะครับ อีกนิดนึงแล้วกันก่อนที่จะไปถึงมิกเซอร์นะครับ ทางด้านขวามี soundpad แถมมาให้ แต่ผมไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวผมจะลองกดเล่นๆดูแล้วกันนะครับ อ่า air horn ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่า อ่า ผมคิดว่าน่าจะได้ยินนะครับ เราก็สามารถกดเล่นได้นะครับ รวมถึงเราสามารถคลิกขวา แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราอยากให้มันเอามาลงได้ด้วยนะครับ ก็คือเราสามารถ custom ได้นะครับ มีกี่หน้าวะ มีเอ่อแปดหน้านะครับ แปด หน้า แปด แปด หกสิบสี่ ใส่ได้ทั้งหมด หกสิบสี่ เสียงนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้เลย เพื่อนๆก็สามารถไปลองเล่นกันดูได้นะครับ คลิกขวาก็คือ setting ต่างๆนะครับ อาจจะมีแบบเฮ้ยต้องกดค้างกดทีเดียวอะไรแบบนี้ไปลองเล่นดูนะครับ ปรับสีอะไรได้นะครับ ตั้งชื่ออะไรได้นะครับ ปกตินะครับ เรียบร้อยเนาะ ตรงนี้จริงๆ และเข้าส่วนสำคัญจริงๆ และนะครับ นั่นก็คือตัว Mixer นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเพิ่มกันดีกว่าว่าเราจะเพิ่มอะไรได้บ้างนะครับ อ่ะผมลองกดบวกไปเลยนะครับ ตรงนี้เวลาเรากดบวกปุ๊บก็จะเห็นว่ามีหลาย ๆ อย่างขึ้นมานะครับ อย่างแรกนะครับ ตอนนี้ถ้าเข้าใจง่าย ๆ ก็คือ ตอนเนี้ยคนดูได้ยินเสียงไมค์เราแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ที่หน้า stream ถูกไหม คนดูได้ยินเสียงไมค์เราแล้วนะครับ เราอยากให้คนดูได้ยินอะไรอีกนะครับ สมมุติว่าเราอยากให้คนดูได้ยินเกมนะครับ เราก็ไปที่เกม ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเราเปิดเกมปุ๊บนะครับ เสียงเกมมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ คนดูก็จะได้ยินเสียงเกมนะครับ ต่อไปเราอยากให้คนดูได้ยินอะไรอีกล่ะ สมมุติว่าได้ยินเสียงแชทหมายถึงโปรแกรม Discord ไม่ได้หมายถึงเสียงแชทแบบตึ้งตึ้งอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เลยครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาไม่ตั้งแบบว่าสื่อสารการ communication เออหรือว่า speak talk อะไรก็ว่าไปแม่งตั้งว่าแชทนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจ อ่ะ ไม่เป็นไรช่างเขานะครับ คนดูก็จะได้ยินเสียงใน Discord นะครับ มีอะไรอีกนะครับ ก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะครับ System System ก็ก็เป็นเสียงในเครื่องนะครับ จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ ผมจะไม่มีละกันนะครับ ต่อไปก็เป็น Music Music ก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับ เราเปิดโปรแกรมเล่นเพลงนะครับในเครื่องของเรานะครับ คนดูก็จะได้ยินเสียงเพลงนะครับ ต่อไปมีอะไรอีกเบราว์เซอร์เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ สมมติว่าผมไม่ได้โหลดเพลงมาใน Music นี้ครับ ผมอาจจะปิด Music ออกปุ๊บ แล้วผมก็เอาตัวเบราว์เซอร์มาแทนนะครับ ซึ่งผมก็สามารถเปิดคลิปเปิด YouTube อะไรให้คนอื่นได้ยินได้นะครับ ซึ่งเสียงจากเบราว์เซอร์นะครับ เช่น Google Chrome หรือว่า Opera หรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะมาออกตรงนี้นะครับ แต่ แต่ไอ้เจ้าพวกเนี้ยมันมีข้อเสียอยู่อย่างก็คือมันไม่ได้รู้จริงๆหรอกว่าอันเนี้ยคือเกมหรือเปล่า อันเนี้ยคือแชทหรือเปล่า อันเนี้ยคือเบราว์เซอร์หรือเปล่า สิ่งที่เราต้องทำจริงๆก็คือไปทำให้มันรู้จักกันนะครับ คือขั้นตอนทำความรู้จัก คือที่มาของการที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมอธิบายไอตัว Launch Windows Setting ให้ฟังนะครับ เพราะมันจะต้องใช้คู่กัน โอเค อย่างแรกนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่เกมก่อนแล้วกันนะ ผมจะลองเปิดเกมเกมหนึ่งดูก่อนนะครับ เอาเป็น Goose Goose Duck ละกันนะครับ เข้าง่ายๆแบบชิลๆสบายๆ ปิดเซิร์ฟ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเคครับ ตอนเนี้ยเราจะไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเสียงเกมเลย มีเหตุผลนะครับ เพราะว่าเวลาเราเปิดตัว rode UniFi แล้วเนี่ย เราจะไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรนะครับ นอกจากเราไปทำให้มันรู้จักกันก่อนนะครับ ให้มันทำความรู้จักกันก่อน อย่างแรกนะครับ อย่างที่บอกว่าเราจะให้เขาได้ยินเสียงเกมใช่ไหม เราก็ไปที่ตรงนี้นะครับ เรา add เกมมาแล้วเนาะ เราก็มาที่ตัวนี้นะครับ ก็คือ Launch Windows Setting นะครับ เปิดมาปุ๊บ มันจะเป็น Setting ของ Windows เองเลยนะครับ วิธีการก็คือให้เรานะครับเลื่อนลงมาถึง Goose Goose Duck นะครับ หาโปรแกรมของ Goose Goose Duck หรือว่าหาเกมอะไรก็ได้ที่คุณอยากให้มันได้ยินเสียงนะครับ จากนั้นกด Default ด้านบนครับ แล้วก็เลือกเป็น Game Output นะครับ คราวนี้เราก็จะได้ยินและเสียงเกมของ Goose Goose Duck นะครับ เรียบร้อย เวลาเรากดอะไรก็จะมีเสียงปกตินะครับ เราก็จะได้ยินเสียงและนะครับ คนดูก็จะได้ยินเสียงเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เราจะมาเสียเวลาทำแบบนี้เพื่ออะไรถูกไหม ในเมื่อถ้าสมมติว่าเราใช้โปรแกรมปกติมันก็ได้ยินอยู่แล้วนะครับ ข้อดีของการที่เราทำแบบนี้ก็คือเราจะสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเราจะสามารถปรับทุกอย่างเนี่ยจากหน้าโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเพลงมันดังไป เราก็ปรับลงก็ได้นะครับ แล้ววิธีการแยกเสียงแบบนี้เนี่ย เวลาเรากดอัดเสียงนะครับ เราจะสามารถแยกเสียงเกม เสียงไมค์ เสียง Discord เสียงเบราว์เซอร์ ทุกๆเสียงนะครับ ที่เรากดแยกกันไว้เนี่ยออกจากกันได้หมดเลยนะครับ เวลาเราจะไปตัดต่อเนี่ย มันก็จะมีเสียงพวกนี้แยกกันไว้หมดเลยนะครับ และแยกกันเป็นแบบลายๆซ้อนๆกันแบบนี้เลย ถ้าสมมติว่าเราเอาลายนี้ออกนะครับ เป็นลายเกมออกปุ๊บ ก็จะยังได้ยินเสียงแชท ได้ยินเสียงเบราว์เซอร์ ได้ยินเสียงไมค์อยู่นะครับ เราสามารถดึงไมค์ออกก็ได้นะครับ ดึงอะไรออกก็ได้นะครับ เลือกได้เท่าที่เราต้องการเลยนะครับ นี่คือข้อดีของมันนะครับ รวมถึงเวลาเรา stream ด้วยนะครับ เราจะสามารถเลือกปิดได้เลยว่า เอ้ย เพื่อนๆคนดูอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องฟังเสียงแชทนะครับ ฟังเสียง Discord เราก็ปิดไปได้นะครับ เพื่อนๆคนดูอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องฟังเสียงเพลงนะครับ จากเบราว์เซอร์ที่เราเปิดนะครับ บางทีเราอยากฟังของเราคนเดียว แต่ว่าคนดูเนี่ยให้ฟังเสียงเกมไปก็ได้เหมือนกันนะครับ เราก็ปรับได้เต็มที่เลย อ่ะ เดี๋ยวเราออกจาก Goose Goose Duck ก่อนแล้วกันนะครับ เรียบร้อย นี่คือ part ของเกมนะครับ ต่อไปใน part ของแชทนะครับ เราก็เปิดไปเหมือนเดิมนะครับ ปุ๊บ แล้วเราก็เลือกหา Discord นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมตั้งไว้แล้วนะครับ เป็น เป็นตัวนี้นะครับ เป็น Chat Output นะครับ เวลาเราคุยกับเพื่อนเนี่ย มันก็จะมาขึ้นที่ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกันกับเบราว์เซอร์นะครับ เราสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็กดเหมือนเดิมนะครับ กดที่ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เรา add เบราว์เซอร์เข้ามาแล้วนะ จากนั้นนะครับเราก็เลือกเป็น ตรงนี้นะครับหา Google Chrome นะครับจะสามารถใช้กับอันอื่นก็ได้นะครับ Safari อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ไปที่เราอยากให้มันไปอยู่ที่เบราว์เซอร์ใช่ไหมเราก็ไปเลือกเบราว์เซอร์นะครับจากนั้นปุ๊บเราก็ลองไปฟังดูเลยนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้จริงๆหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้ผมเปิดวาโลของช่อง iFilmSa ไว้อยู่นะครับอ่ะลองเปิดดู ก็จะได้ยินเสียงนะครับเดี๋ยวจะให้ดูด้วยว่า
ไม่น่าจะพร้อมกัน
เวลาเราเล่นเกมแบบยิงปืนนะครับเขาจะสามารถแยกเสียงให้เราด้วยนะครับให้เพื่อนๆดูว่าตรงนี้มันมีสองขีดนะครับซึ่งขีดซ้ายก็คือฝั่งซ้ายขีดขวาก็คือฝั่งขวานะครับให้เพื่อนๆดูว่าเอ้ยมันสามารถแยกเสียงได้ด้วยนะถ้าสมมติว่า
เคโอมันไม่ค่อยใบ้เลยอ่ะ แดะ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  ส่วนน้องสาวเงียบไปนะน้องสาว
เกมพวกเอฟ พี เอส หรือว่าเกมอะไรก็แล้วแต่ที่มันต้องมีการแยกเสียงนะครับก็เป็นอันจบนะครับสำหรับทั้งเบราว์เซอร์แชทเกมแล้วก็ไมโครโฟนนะครับคราวนี้เราอยากเพิ่มอะไรเพิ่มเติมก็สามารถไปเพิ่มได้นะครับไปลองเล่นดูได้นะครับกดบวกแล้วก็ไปลองเล่นดูนะครับต่อไปนะครับในส่วนของ
สกิ อุ้ย
headphone เนี่ยเวลาเรา add stream ไปแล้วนะครับ headphone ก็จะ add กลับเข้ามาด้วยนะครับแล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเปิดปิดอันไหนนะครับคือให้เพื่อนๆได้ยินอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วคือมันก็ต้องเปิดไว้หมดแหละนะครับยกเว้นไมค์ของตัวเองหรือว่าเราอยากได้ยินไมค์ของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วแชทมีไว้ทำไม Recording มีไว้ทำไม Monitor มีไว้ทำไมนะครับสมมุติละกันสมมติแชทละกันนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่ามันเป็นโปรไฟล์เพราะฉะนั้นเราจะสามารถปรับแต่งอะไรก็ได้ในคำว่าแชทของโปรแกรมเนี่ยอาจจะหมายถึงไมค์ของเราอย่างเดียวนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเราอาจจะอยากได้ยินเสียงเพื่อนของเราด้วยนะครับเราก็เปิดตรงนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็ตั้งเอาไว้เฉยๆไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าเวลาเราจะฟังเนี่ยเราก็มาปรับที่แชทนะครับเราก็จะได้ยินเสียงไมค์ของตัวเองนะครับรวมถึงเสียงจาก Discord ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักมาถามแล้วกันนะครับโอเคผมคิดว่าตรงนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอปรับเป็น headphone เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผมอยากฟังทุกๆอย่างยกเว้นไมค์ของตัวเอง ต่อไปเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของไมค์ฟิลเตอร์นะครับหรือว่าฟิลเตอร์ต่างๆที่อยู่ในไมโครโฟนที่อยู่ในโปรแกรมตัวนี้นะครับซึ่งเราจะสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับซึ่งวิธีการปรับแต่งก็คือกดที่ไมค์ตัวนี้แต่ก่อนอื่นที่เราจะกดนะครับเราจะต้องให้เราได้ยินเสียงตัวเองก่อนนะครับซึ่งวิธีการง่ายๆก็คือกดตรงนี้นะครับไปที่ stream นะครับเราก็ได้ยินเสียงตัวเองแล้วตอนนี้ผมได้ยินเสียงตัวเองแล้วนะครับซึ่งเพื่อนๆได้ยินมานานแล้วนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะโอเคหลังจากที่เราได้ยินเสียงตัวเองแล้วนะครับให้เราคลิกที่รูปไมโครโฟนตัวนี้นะครับจากนั้นครับเราก็จะเห็นว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างเลยให้เราปรับนะครับแล้วก็มีชื่อไมค์ของเราด้วยนะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้ไมค์จาก Rode นะครับตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะขึ้นหรืออะไรหรือเปล่านะครับแต่วิธีการ add เนี่ยก็ add คล้ายๆกับไมโครโฟน Rode เลยนะครับตัวแรกเลยนะครับที่เราสามารถปรับได้ก็คือ gain นะครับซึ่งมันก็เป็นความดังความเบานะครับอยากให้มันเบาเพื่อนๆก็กดลบอยากให้มันดังเพื่อนๆกดบวกนะครับแค่นั้นเองตรงนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้เราปรับตามกันเลยนะครับเพราะว่ามันมีความแตกต่างหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไมโครโฟนที่เราใช้อาจจะต่างกัน เสียงที่เราพูดอาจจะมีความดังไม่เท่ากันนะครับ ระยะไมค์อาจจะไม่เท่ากันนะครับ มีหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นลองไปปรับกันเอาเองแล้วกันนะ ให้มันอยู่ในระหว่างสีเขียวแบบนี้ก็โอเคนะครับ ในส่วนของ High Pass Filter นะครับ ก็จะทำให้เสียงของเราชัดขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าชัดยังไงให้เพื่อน ๆ ลองฟังกันเองแล้วกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะกด off ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมใช้ High Pass Filter แบบ off นะครับ แต่ถ้าสมมติผมปรับไปที่ เจ็ดสิบห้า เนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เดี๋ยวจะปรับไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์เลยแล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้นะครับเราปรับเป็น High Filter หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์แล้วไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินความชัดความต่างกันหรืออย่างไรบ้างนะครับ คือตอนนี้ผมไม่เห็นความต่างเท่าไหร่ แต่แต่ก่อนตอนที่ผมไปปรับอ่ะเออมันมีความต่างอยู่นะครับ ผมจะไว้ที่ เจ็ดสิบห้า แล้วกัน ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น voice filter หรือว่าเป็นฟิลเตอร์ของเสียงเรานั่นเองนะครับ ก็จะมี noise gate compressor aural exciter แล้วก็ big bottom นะครับ ความแตกต่างของมันคืออะไร เดี๋ยวเราจะมาคุยกันทีละอันนะครับ และวิธีการเปิดปิดนะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับ สีเขียวคือเปิดอยู่ กดคลิกอีกทีนึงก็คือปิดนะครับ เสียงมันจะต่างกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองปิด สอง ตัวขวาดูนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เสียงต่างไหมน่าจะต่างนะครับ ตอนนี้ผมก็เห็นเลยว่ามันต่างนะครับ คราวนี้ผมจะเปิดเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเวลาการตั้งค่านะครับ เราจะมาตั้งค่ากันแบบ Advanced นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าใครขี้เกียจเนี่ยก็สามารถกดเปิดปิดตรงนี้ได้เลยแค่นั้นก็พอนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเอ้ยใครอยากปรับให้มันแบบว่าเวอร์วังให้มันเอออยากดีแล้วก็ดีให้มันสุดไปเลยนะครับ ก็สามารถคลิก Advanced ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะคลิก Advanced Show เอาละคราวนี้ในส่วนของ Advanced เนี่ยทุกๆ อย่างมันจะดูงงไปหมดเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครไม่มีเวลากดเซฟวิดีโอนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปปรับทีหลังก็ได้นะครับ ส่วนใครมีเวลานะครับอยากเรียนรู้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีละอันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดทุกอย่างดูก่อนนะครับ อันนี้ปิด อันนี้ปิด อันนี้ อ่ะปิดหมดแล้วนะครับ คิดว่าตอนนี้เสียงของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะก่ำเลยทีเดียวนะครับ แต่ไม่เป็นไร เรามาในส่วนของ noise gate กันก่อนนะครับ noise gate คืออะไร noise gate คือแปลเป็นไทยให้เข้าใจง่ายๆ คือ gate คือประตู noise คือเสียง ประตูเสียง หมายความว่าเจ้า noise gate ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟิลเตอร์ที่คอยเปิดให้เสียงเข้าหรือเสียงไม่เข้า โอเค น่าจะเข้าใจนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดก่อน หลังจากที่เราเปิดเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่า เอ้ย เสียงบางอย่างมันหายไปนะครับ นั่นก็คือเสียง background เสียงลมต่างๆที่อยู่ในห้องผมนะครับจะหายไปเลย threshold นะครับ ถ้าสมมุติเราปรับขึ้นนะครับ มันก็จะยกแบบนี้ หมายความว่ายังไง ถ้าสมมติว่ามันยกขึ้นนะครับ พูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ คือตอนนี้ห้องผมมันเงียบถูกไหม แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีเสียงคีย์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์คีย์บอร์ดโดยที่ไม่พูดดูนะครับ ไอ้ยึกยึกตรงนี้เนี่ยมันคือคีย์บอร์ดนะครับ หมายความว่าถ้าผมไม่อยากให้เสียงคีย์บอร์ดมันเข้าไปข้างในเนี่ย ผมก็จะต้องยกตัว threshold ตัวนี้ให้สูงกว่าเสียงคีย์บอร์ดของผมนะครับ เวลาผมพิมพ์ อ่า ผมก็จะต้องยกให้เส้นนี้มันสูงกว่าคีย์บอร์ดนะครับ อ่ะ เพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับ range ตัวนี้ให้เราดันสุดเอาไว้ก่อนนะครับ เวลาดันสุดก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ เดซิเบลนะครับ หลังจากที่เราดันสุดแล้วเนี่ย เราจะยังได้ยินเสียงต่างๆที่เข้ามาในไมค์ของเราอยู่นะครับ ให้เราค่อยๆปรับลงทีละนิดทีละนิด นะครับจนกว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงลมหรือได้ยินเสียงอะไรเลย ต่อไปนะครับ Attack Hold Release ก็อาจจะอธิบายยากนิดนึงนะครับ แต่อธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับ ถ้าสมมติว่า noise gate มันเป็นประตูที่จะเปิดให้เสียงเข้าไปใช่ไหมครับ Attack เนี่ยคือความเร็วในการเปิดประตู ถ้าสมมติว่า Attack น้อยนะครับ เราค่อยๆเปิดใช่ไหมเสียงของเรานะครับ ก็จะค่อยๆขึ้นมาจาก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถึงกี่เดซิเบลก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราเปิด Attack แบบต่ำสุดนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราปรับแบบ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เลยนะครับ เวลาเราพูดนะครับ เสียงเรามันจะไม่ค่อยไต่ระดับขึ้นไปนะครับ มันจะเหมือนกับว่าเปิดประตูออกไปเลยนะครับ แล้วเสียงมันจะขึ้นไปเลเวลที่เรากำหนดทันทีนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเปิดแบบให้มันน้อยมากๆเนี่ย มันเวลาเราพูดอาจจะมีเสียงแบบเสียงแบบตึกตึกตึกบ้างนะครับ ดังนั้นผมเลยแนะนำให้สักแบบประมาณ สามสิบ ดูก่อนนะครับ หรือลองพูดพูดดูก่อนนะครับ ฟังเสียงตัวเองดูนะครับ แล้วลองดูว่า เอ้ย แบบไหนที่มันโอเคสุดสำหรับเรานะครับ Release เหมือนกันนะครับ มันจะปิดประตูใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเสียงไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า Release เราต่ำนะครับ พูดแป๊บเดียวปุ๊บเสียงมันก็จะดับแล้ว แต่ถ้าสมมติว่า Release เราสูงนะครับ มันก็จะเหมือนแบบว่าค่อยๆแง้มปิดประตูนะครับ เสียงบางเสียงที่อาจจะต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ย มันก็ยังรอดมาได้อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ ตามวินาทีที่เรากำหนดนะครับ มาถึงโฮนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราปรับโฮไว้ที่อ่ะสัก สอง วินาทีนะครับ มันจะหมายความว่าประตูเสียงของเราเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่มีเสียงเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเปิดแง้มเอาไว้รอ สอง วินะครับ ก่อนที่มันจะค่อยๆปิดมานะครับเข้าใจใช่ไหม แสดงว่า Attack เนี่ยคือจุดเริ่มต้นนะครับ ถ้าสมมติว่าเสียงหายปุ๊บนะครับ มันก็จะเข้าสู่ช่วงโฮนะครับ สอง วินาที หลังจากที่หมด สอง วินาทีไปยังไม่มีใครเข้ามา ยังไม่มีเสียงเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่ช่วง release นะครับ ช่วงเสียงลง ช่วงค่อยๆแง้มปิดประตู เพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจนะครับ อันนี้มันอธิบายยากนิดนึงนะครับ แต่อยากอธิบายให้หลายๆคนเข้าใจนะครับ นี่คือส่วนของ noise gate ต่อไปนะครับ เราจะไปในส่วนของ compressor compressor เนี่ยจะช่วยดันระดับเสียงของเรานะครับ ถ้าสมมติว่าเราพูดเบา มันก็จะดันขึ้นไปในจุดที่เราคิดว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเสียงเราเนี่ยมันอยู่ในเลเวลที่โอเคอยู่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้ดันนะครับ แล้วเราจะเข้าใจอีกราฟเด้งๆดึงๆ อันนี้ได้ยังไงใช่ไหม ในส่วนของ threshold นะครับ เวลาเราปรับนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตจุดหักอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ เวลาเราปรับเห็นไหมจุดหักมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราปรับให้เสียงของเราเนี่ยเลยจุดหักมานะครับ ไม่ว่าเราจะพูดอะไรก็ตามนะครับ ให้เสียงของเราเลยจุดหักมาเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม นะครับ อันนี้คือหักมากเกินไปนะครับ เห็นไหมมันก็จะตันนะครับ เราไม่ต้องการให้มันตัน เราต้องการให้ทุกครั้งที่เราพูดเนี่ยให้เสียงมันเลยจุดที่หักมานะครับ โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเลยจุดหักมาตลอดนะครับ เวลาผมพูดอะไรก็ตามนะครับ ต่อไป ratio นะครับ หลังจากที่ทุกคำที่เราพูดนะครับ เลยจุดตัดมาแล้วนะครับ ต่อไปก็คือ ratio เราจะปรับยังไงให้มันดูถูกต้องที่สุดนะครับ วิธีการปรับก็คือให้เรานะครับปรับลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เวลาเราพูดอะไรก็ตามอย่าให้มันชนขอบนะครับ ดันขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ range เสียงของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ตลอดเวลานะครับผมจะปรับสักประมาณ สองจุดสี่ ต่อหนึ่งแล้วกันนะครับเวลาเราพูดอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะเลยจุดกึ่งกลางนะครับหรือว่าจุดตัดมาก่อนแล้วนะครับแต่จะไม่กระแทกไปทางขวาสุด แบบนี้คือการปรับแต่งที่ผมคิดว่าน่าจะโอเคที่สุดสำหรับผมนะครับคราวนี้ Attack กับ Release คืออะไรนะครับ Attack ก็คือเราจะใช้เวลานานแค่ไหนในการดันเสียงของเราให้ไปอยู่ในจุดที่เราต้องการนะครับสำหรับผมเนี่ยผมจะปรับให้มันน้อยสุดนะครับเพราะว่าผมอยากให้ทุกๆเสียงที่ผมพูดนะครับถูกดันขึ้นไปในจุดที่ผมต้องการเร็วที่สุดนะครับแต่ในส่วนของ Release เนี่ยเราจะปรับให้มันต่ำสุดเลยไม่ได้ เพราะว่าเวลาเราเว้นวรรคหรือว่าเราหยุดพูดนิดนึงหรือว่าเราพักหายใจนิดนึงเนี่ยเราไม่ได้จำเป็นต้องการให้คอมเพรสเซอร์มันหยุดทำงาน ดังนั้นถ้ามันน้อยเกินไปเนี่ยคอมเพรสเซอร์มันจะหยุดทำงานไวเกินไปนะครับดังนั้นผมจะเอาไว้สักประมาณสัก สามสิบกำลังดี ในส่วนของ gain นะครับเวลาเราเพิ่มมันจะเพิ่มทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าเราอยากให้ระดับเสียงของเราอยู่ระดับไหนนะครับอันนี้ผมก็พอใจที่ประมาณ สองจุดสาม แล้วกันนะครับเพราะว่าเวลาเราพูดเนี่ยให้มันอยู่สักประมาณสีเขียวตลอดเวลานะครับก็จะโอเค ในคลิปผมเนี่ยจะมีเสียงเครื่องบินบ่อยมากนะครับเพราะบ้านผมเนี่ยอยู่ใกล้สนามบินนะครับต่อไปเรามาในส่วนของ Exciter นะครับฟังก์ชันที่ผมคิดว่าดีที่สุดเลยนะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับก็คือตัวที่จะทำให้เสียงของเราเนี่ยดูเป็นเสียงที่มีคุณภาพนะครับอยู่ในสตูดิโอมากยิ่งขึ้นนะครับผมจะลอง Active ไปเลย หลังจากที่เราเปิดเนี่ยคือเรารู้แหละว่ามันแตกต่างนะครับแต่ว่าผมก็อธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ว่าเสียงมันแตกต่างยังไงนะครับเอาง่ายๆคือมันแน่นขึ้นแล้วกันนะครับดูเหมือนเราอัดเสียงอยู่ในสตูดิโอนะครับเดี๋ยวเรามาเปิด Big Bottom กันก่อนแล้วกันนะครับ Big ก็คือใหญ่ Bottom ก็คือล่างนะครับล่างเนี่ยผมคิดว่าน่าจะหมายถึงเสียงเบสนะครับก็คือเวลาเรากด Big Bottom นะครับมันก็จะ boost ในด้านของเสียงเบสก่อนนะครับทำให้มันแน่นขึ้นนะครับนี่คือตัวที่ทำให้เสียงแน่นขึ้นนะครับเราจะสามารถปรับจูนได้นะครับซึ่งสมมติว่าถ้าเราอยากรู้จริงๆว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับให้เราดัน drive ออกไปก่อนสัก ร้อยนะครับเดี๋ยวลองดูนะ โอเค ตอนนี้คือ ร้อย แล้วนะครับเสียงมันจะแบบว่าโอ้โหแบบว่าอุ้มๆนุ่มๆแบบว่าไม่นุ่มอ่ะมันแบบเสียงแบบเสียงแบบอัดแน่นอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วเราก็มาปรับจูนเอานะครับ ดูเฮิร์ตว่าเราอยากให้มันเฮิร์ตสักประมาณไหนนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่า ร้อยเก้าสิบสามสำหรับผมเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วนะครับอ่ะประมาณ ร้อยเก้าสิบสาม ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ปรับ drive ไปที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะเป็นเสียงเดิมที่ผมปรับเอาไว้นะครับ ผมชอบแบบนี้นะครับ อันเนี้ยมันแล้วแต่เลยว่าเราชอบแบบไหนนะครับ ให้เราไปปรับดูได้นะครับ ต่อไปก็คือ Aural Exciter นะครับ ในส่วน Aural Exciter เนี่ยเหมือนกัน มันไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้นะครับ แต่ผมคิดว่ามันจะทำให้เสียงของเราเนี่ยดูมี volume มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือไอตัว Big Bottom เนี่ยมันทำให้เสียงเราแน่นแล้วใช่ไหม ในส่วน Aural Exciter เนี่ยมันจะทำให้ความแน่นอย่างเดียวเนี่ยถูกแบบเออดูมีชั้นมีเชิงมากขึ้นนะครับ เราก็ลองปรับเล่นดูได้นะครับ สอง ห้า หก เจ็ด จำไว้ก่อนเดี๋ยวลืมนะครับ ผมก็ลองปรับ harmonic ดูนะครับว่าเอออยากได้แบบไหน ถ้าสมมุติว่าแบบนี้นะครับเสียงมันก็จะเหมือนแบบเอ้ยเสียง high pass ไปหน่อยนะครับ ก็คือเสียงในโทรศัพท์นะครับ เสียงเบสหายไปหมดนะครับ แต่สมมุติว่าเอาลงมาหน่อยนะครับ ก็จะดูนุ่มดูแน่นขึ้นหน่อยนะครับ แล้วถ้าจูนล่ะก็ปรับขึ้นแบบนี้นะครับ เสียงมันก็จะ ดูไม่ค่อยซ่านะครับ ผมอยากให้มันซ่าหน่อยนะครับ อ่ะซ่าแบบนี้ซ่าหรือเปล่าวะ มันหมายความว่าซ่าหรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ เอาเป็นประมาณ สองพันเก้าร้อย เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ แล้วก็ harmonic สัก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มนะ อันนี้ผมปรับให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงบ้างนะครับ หมดแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็น noise gate แล้วก็ compressor เหมือนเดิมนะครับ บอกเลยนะครับว่าเยอะมากนะครับ เอาจริงๆที่ผมอัดเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่งได้แล้วนะครับสำหรับโปรแกรมตัวนี้นะ คือมันมีอะไรให้เราปรับเยอะมากนะครับ รวมถึงที่เราพูดผิดๆถูกๆด้วยนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆคือมันไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้จริงๆนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาสรุปข้อดีข้อเสียของโปรแกรมนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ เจ้าตัว UniFi เนี่ยมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถเอาไปตัดสินใจได้ว่าตัวเองเหมาะกับโปรแกรมนี้หรือเปล่านะครับ รวมถึงการตัดสินใจซื้ออุปกรณ์จาก rodex นะครับหรือว่า Rode ด้วยนะ เรามาเริ่มกันที่ข้อเสียกันก่อนดีไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปข้อดีแล้วข้อเสียเนี่ยตอนจบมันจะเป็นเสียไง ถ้าสมมติว่าเราเสียก่อนแล้วเรามาดีเนี่ยเออตอนจบมันจะได้จบแบบ happy ending โอเค ข้อเสียข้อแรกนะครับ ถึงแม้ว่าเจ้าโปรแกรม UniFi ตัวนี้นะครับ จะสามารถแยกเสียงไมค์เสียงเกม เสียงเพลง เสียงเบราว์เซอร์อะไรก็ตามได้นะครับ แต่เขาไม่ได้สามารถรู้ได้จริง ๆ ว่า เอ้ย อันนี้มันคือเกมนะ เอ้ย โปรแกรมนี้มันคือเบราว์เซอร์นะ โปรแกรมนี้มันคือโปรแกรมพูดคุยนะ หรือว่าเป็นไมค์นะ เราจะต้องอทำความรู้จักกันใหม่ทั้งหมดนะครับ อาจจะรู้เลยบางอย่าง เช่นเออโปรแกรมเพลงนะครับ หรือว่าเป็นไมค์จาก Rode นะครับ หรือว่าเป็นอุปกรณ์จาก Rode ต่างๆ เราจึงมีความจำเป็นจะต้อง set up มันก่อนทุกครั้งที่เราจะเพิ่มเกมใหม่หรือโปรแกรมใหม่ๆ ที่โปรแกรมนี้เนี่ยยังไม่ได้รู้จักนะครับ คือเราจะต้องแนะนำให้มันรู้จักกันก่อนแล้วมันไม่สามารถทำความรู้จักกันเองได้นะครับ เห็นแล้วงงๆ เดี๋ยวปิดพื้นหลังก่อนดีกว่านะครับเป็นพื้นหลังเบลอดีกว่า โอเค ดูดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าโปรแกรม UniFi ตัวนี้นะครับ มีข้อจำกัดในด้านของถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้อุปกรณ์จาก Rode หรือ rodex นะครับ ก็จะมีข้อจำกัดในด้านของฟีเจอร์ต่างๆ ที่บางอย่างเราอาจจะไม่สามารถใช้ได้นะครับ อย่างเช่น Aural Exciter กับ Big Bottom ล่าสุดที่เราดูกันนะครับ ก็น่าจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าสมมติใครใช้งานได้เนี่ย ก็ทักมาบอกหน่อยนะ ผมอาจจะเข้าใจผิดนะครับในส่วนนี้ แต่ผมไปอ่านดู เอ้ย มันก็ มันก็ใช้ไม่ได้นี่นา เขาก็อธิบายแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อเสียนะครับ มันเป็นข้อเสียนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือใช้แล้วมันเลิกใช้ยาก คือมัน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 ไม่ได้แบบว่า เอ้ย มันดีมากจนเลิกใช้ยากนะ แต่เหตุผลที่มันบอกว่าเลิกใช้ยากเนี่ย เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เปิดโปรแกรมนี้นะครับ ด้วยความที่เราเนี่ยให้โปรแกรมต่างๆของเรานะครับทำความรู้จักกับ UniFi แล้วเนี่ย ก็คือเราเซตให้โปรแกรมเนี่ยให้ส่งเสียงไปที่ UniFi อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเวลาเราไม่ได้เปิดโปรแกรม UniFi นะครับ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ เวลาเลิกใช้ยากหมายความว่า ถ้าสมมติว่าเราจะไม่ได้ใช้ UniFi แล้วเนี่ย เราก็ต้องนั่งปรับทีละอันนะครับ กลับมาเป็น default เหมือนเดิมนะ ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ UniFi จนคล่องแล้วนะครับ เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเลิกใช้ถูกไหมตอนนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะครับ และนี่คือข้อเสียนะครับ เรามากลับมาที่ข้อดีกันดีกว่านะครับ ข้อดีเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือโปรแกรมนี้เนี่ยมันควบคุมได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อทำความรู้จักอะไรกันแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปทำอะไรที่โปรแกรมอื่นอีกเลยนะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นมิกเซอร์ของ Windows อีกอันนึงเลยก็ได้นะครับ หลังจากที่เราเชื่อมแล้วเนี่ยมันก็เป็นอันนึงที่ใช้ง่ายกว่า Windows ด้วยซ้ำนะครับ ต่อไปก็คือมันสามารถแยกได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงไมค์เสียงเกม เสียงโปรแกรมพูดคุยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Discord หรือว่า ที เอส สาม นะครับหรือว่าจะโปรแกรมอื่นๆก็ได้นะครับเสียงในเบราว์เซอร์นะครับเสียงในเกม รวมถึงเสียง voice chat ต่างๆ ของบางเกมที่เขาสามารถแยก voice chat ได้นะบางทีก็สามารถแยกได้เช่นเดียวกันนะครับและหลังจากที่เราแยกได้หมดทุกอย่างควบคุมได้หมดทุกอย่างนะครับเรายังสามารถปรับได้ที่หน้าโปรแกรมทุกๆอย่างเลยนะครับปรับตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องเป็นต้องเปิดนั่นนู่นนี่ให้เสียเวลานะครับไม่จำเป็นต้องเปิดโปรแกรมซ้ำด้วยนะครับเปิดอันนี้อันเดียวนะครับลากขึ้นลากลงตามใจของเราได้เลยนะครับข้อดีต่อไปก็คือมี Sound Pad นะครับแต่ผมไม่ได้ใช้นะครับแต่มันก็คือข้อดีไงมันไม่ได้เป็นข้อเสียอะไรนะครับสุดท้ายก็คือมีฟิลเตอร์ที่โคตรครอบจักรวาลเลยนะครับผมสามารถปรับได้ตามใจของผมมากเลยนะครับอยากได้ทุ้มครั้งนี้อยากได้ใสๆนะครับผมก็สามารถปรับได้อยากได้แน่นๆแบบแน่นมากก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันที่สำคัญในตัวฟิลเตอร์พวกนี้สามารถปรับแบบง่ายๆก็ได้หรือจะปรับแบบ Advanced ก็ยังได้นะครับและนี่คือข้อมูลครอบจักรวาลของโปรแกรม UniFi ที่ผมใช้งานมาประมาณ สอง อาทิตย์นะครับในคลิปนี้เพื่อนๆก็น่าจะได้รับรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เจ้าโปรแกรมตัวนี้ทำได้นะครับข้อดีข้อเสียต่างๆที่เจ้าโปรแกรมตัวนี้ทำได้นะครับแล้วก็หวังว่าข้อมูลพวกนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจนะครับใช้โปรแกรมนี้หรือว่าซื้ออุปกรณ์ต่างๆจาก rodex นะครับหรือว่า Rode ธรรมดานะครับใครที่มีคำถามอะไรหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับหรืออยากแชร์อะไรก็ตามก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับหรือว่าเข้ามาทักเข้ามาคุยกันได้ในเพจ BosChoo นะครับและถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆยังไงนะครับหรือว่าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo มาเป็นพวกเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับโปรแกรม UniFi จาก rodex และผม BosChoo จะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ